พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็จริงๆก่อนอื่นเลยก็ เอ่อต้องบอกว่าดีใจกับลูกทีมนะครับ ซึ่งเราเล่นในบ้านแล้วก็ เราเก็บสามแต้มได้ แล้วก็ทำให้เอ่อบรรยากาศ ให้ให้เห็นว่าเล่นที่บุญญจินดา พวกเราทุกคนก็แข็งแรงพอสมควรครับ
หนึ่งประตูวันนี้ครับพี่อ้นลีซอร์กับแมตช์สุดท้ายของเขาพี่อ้น ให้ความเห็นนิดนึง
<laughs> จริงๆก็ เอ่อ ผมว่า มันเหมือนเป็นวันของเขานะ พวกเราทุกคนเตรียมการที่จะให้วันนี้เป็นวันของเขา แล้วก็ น้องๆในทีมทุกคนเลยก็ เหมือนทุกคนพยายามที่จะทำให้วันนี้เป็นวันที่น่าจดจำที่สุดของลีซอร์อยู่แล้ว แล้วก็มันเหมือนกับ ทุกอย่างมันเขียนให้ต้องเป็นเขาด้วย ที่วันนี้เหมือนจะยิงเพื่อจากลาให้ทุกคนต้องจำนะครับ ก็ พวกเราทุกคนพยายามที่จะทำให้ ให้วันนี้เป็นวันแห่งมิตรภาพสำหรับพวกเราที่มีราคาที่สุดนะครับ แล้วก็เห็นรอยยิ้มของแฟนบอล เห็น คนสนิท ของลีซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัว รวมถึงนักฟุตบอลทีมเราเองที่ เหมือนทุกคนแบบวันนี้รวมใจกัน แล้วก็ผมได้เห็นว่า ทีมสปิริตของพวกเราดีมากนะครับ ก็ดีใจกับลีซอร์ด้วยที่เหมือนวันนี้เป็นวันที่เขา ประกาศเลิกเล่น แต่เป็นวันที่สมเกียรติจริงๆนะครับ
เจ็ดสิบนาทีที่วันนี้ลีซอร์ ลงไปเล่นในสนามครับ ดูจากลีซอร์แล้วสภาพร่างกายเขาเล่นต่อไหวแน่นอน เสียดายไหมครับที่ลีซอร์ประกาศเลิกเล่นในวันนี้
เอ่อ คือจริงๆแล้ว ลีซอร์เป็นคนเป็นคนเดินมานะครับ เพื่อเพื่อมาปรึกษาแล้วก็มาคุยกับผม ซึ่งจริงๆใจผมเองเนี่ย เอ่อผม ผมอยากให้เขากลับไปตัดสินใจว่าอยากให้เล่นจนจบฤดูกาลก่อน แต่ว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ที่ซอมาปรึกษานะครับ เอ่อผมก็เลยบอกว่าสุดท้ายก็ผมเคารพการตัดสินใจของลีซอร์นะครับ แล้วลีซอร์ก็บอกว่าเขาปรึกษาครอบครัวมาเป็นอย่างดีแล้ว ก็ สุดท้ายก็สิ่งที่เราทำได้ ก็คือ ช่วยทำวันนี้ให้เป็นวันที่ดีที่สุดของเขาแค่นั้นครับ
จะกลายเป็นรูโหว่ที่เลกที่สองต้องเสริมเพิ่มไหมครับ
คือจริงๆทีมมันมีรูโหว่เยอะอยู่แล้วนะครับ คือ คือเราก็แค่พยายามแต่ว่าด้วย เราก็ยอมรับตรงๆว่าด้วยสภาพทีมเรา บางคนที่เราอยากได้ มันอาจจะไม่ได้อย่างอย่างที่ใจอยากก็ได้นะครับ ด้วยด้วย เงิน เราก็แค่พยายามที่จะลองหาดูว่าเราจะหาใครมาเติมในเลขสองได้นะครับ ก็กำลังพยายามอยู่ครับ
พี่อ้นครับความแตกต่างระหว่างเทโรปีที่แล้วกับปีนี้ ผลงานมันต่างกันพอสมควรเลยอะมีเคล็ดลับหรือมีวิธีอะไรที่ทำให้ทีมดีขึ้นมากไหมครับพี่
ก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเลยก็อาจจะเป็นเกินครึ่งทีมนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมา เอ่อ หนึ่งถึงสองฤดูกาลแล้ว แล้วก็ด้วยพอมา เป็นฤดูกาลนี้ก็อย่างแรกก็อาจจะ รู้ใจกันเข้าใจในสิ่งที่ตัวผมเองสั่งลงไปแล้วน้องๆเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นบวกกับปีนี้เราอาจจะด้วยที่เราเปลี่ยนระบบเล่นด้วยพอที่ผ่านมา เหมือนเราตั้งใจอยากจะเล่นรับเพื่อโต้แต่พอมาปีนี้ก็ เหมือนเราพยายามที่จะเปลี่ยนคอนเซปต์ทีมเปลี่ยนเป็นอยากจะเล่นเกมรุกมากขึ้นแล้วก็ เหมือนพอมันเริ่มทำตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาแล้ว มันเริ่มดีผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจของน้องๆด้วยที่ที่เหมือนรู้สึกว่า ต่อให้มันเป็นทีมเล็ก แต่ว่าถ้าเกิด ทุกคนพยายามทำด้วยกันมันก็พอสู้ได้นะครับก็เลยคิดว่าตอนนี้มันก็เลยเริ่ม เริ่มที่จะดูให้เห็นว่าน้องๆเขาเริ่มมีความมั่นใจกันทุกคนครับ
โอเคขอบคุณพี่อ้นครับ
ขอบคุณครับ